ไป ทดสอบ สภาพร่างกายเจ้าของอยู่ วัดถ้ำหลวง ถือว่า ใช้งานแบบ หนักเติบตั้งแต่ประสบอุบัติเหตุมานี่นะ เพราะว่า วัดเพิ่นอยู่เชิงเขาอยู่ตีนเขา ขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็ ไปร่วมสังฆกรรม สวดถอดสวดถอน สถานที่ที่เพิ่นสิสร้างโบสถ์นั่นนะ ยืนอยู่หั้นละชั่วโมงหนึ่ง หนาว ขานี่สั่นเบิด หนาวหลาย <coughs> ไปนอนพัก ในเต็นท์ อังสะกันหนาวก็บ่ได้เตรียมไป จีวร พอดีพระเพิ่นหาผ้าห่มมาให้ ผ้าห่มผืนน้อยๆผ้าห่มใช้สำหรับ พระห่มพอดีนะ หนาวนอนบ่ได้เลย หลับชั่วโมงหนึ่ง ลุกขึ้นมานั่ง นั่งก็ว่าปวดหลังก็ลงไปเอน อยู่ในเต็นท์นั่นน่ะ เปลี่ยนท่าอยู่กัน พอบรรเทาความหนาวนะ <laughs> โอ้หนาวคัก ยามเช้าว่า12องศาว่าซั่น12องศาในบ้านเรานี่ถือว่าหนักนะ อยู่หว่าง24 25นี่ก็ถือว่าหนาวแล้วนะสำหรับ เมืองอุบลอีสานบ้านเราเนี่ย ปีนั้นไปธุดงค์เนาะวัดเนาะ อยู่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ เขาเอิ้นห้วยโขลน อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่าน ได้อำเภอใหม่ๆ ทะลุออก ไปหั่นก็ ไปหลวงพระบางบ่ เขตตะเข็บ ติดกับ เมืองลาว -6 -3 องศา โอ้ย นั่งกอดบาตรอยู่ กอดบริขารอยู่ หนาวหลาย ฉันน้ำเข้าไป ยามฉันข้าวแล้ว ฉันน้ำหนาวก็ออกมาแต่ทางใน <laughs> โอ้ย ใจมันคัก เพิ่นว่ามื้ออื่นนี่มันสิลด เหลือ 6 องศาว่าซั่น ฉันข้าวแล้วพากันเก็บบริขารหนีเลยนะ หนีหนาว คือนกไซบีเรียมันหนีหนาวมาบ้านเฮานะ สภาพร่างกายมันสิแข็งแกร่งส่ำใดเนาะ กระดูกมันสิแข็งมากเลยนกพวกนี้ ปีกมันนี่บ่ธรรมดาละ สามารถบินอยู่เทิง ฟ้าได้ เป็นหลายสิบชั่วโมงจั่งซี้ โอ้ เก่งคักนะ นกมันนี่ก็ได้ หนีหนาว จึงได้ไปเจออยู่กาฬสินธุ์ก็หวนได้คิดถึงอยู่เฉลิมพระเกียรติ ใส่ หลักสูตรเก่านะ คิดเห็นความเก่าที่เจ้าของผ่านมาได้เหมือนกัน ผ่านมาหนาว อากาศหนาวๆ มันก็ดีอย่างหนึ่งเด้ สำหรับการฝึกกรรมฐานนั่งสมาธิ นี่ มันนั่งได้นาน นะ มันบ่ปวดแข้งปวดกระดูกกระเดี่ยว ปวดขาเร็วนะ นั่ง ได้นานกว่าปกตินะ จั่งว่าโยม เพิ่นมาถาม พระอาจารย์นั่ง ขัด สมาธิขัดเพชรนี่ นั่งได้ดนบ่ มันก็ลางเทื่อมันก็ได้ดน ลางเทื่อมันก็บ่ได้ดนนั่นนะ ลางเทื่อก็ ดนสุดก็ 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงนี่แหละ มันขึ้นอยู่กับความชำนาญ การฝึกหัด เบื้องต้น การนั่งได้นานเบื้องต้นนี่ นั่ง หัดบ่อยๆ ฝึกบ่อยๆ บ่บอกเพิ่น หนึ่งน่ะ เฮานั่งได้นานนี่ เพราะว่าความ สภาพร่างกายเฮาฝึกบ่อยๆ มันก็ได้ที่มัน เฮ็ดนั่งนานได้นะ ได้นั่งได้นาน อยู่กับการว่างทั้งใจ จิตสงบนี่ก็อีกแบบนั้น เข้าสู่ภวังค์ เข้าในสมาธินั่งได้นานแบบนั้น แต่ว่ากายเฮานี่ต้องบ่รู้สึกว่ามีส่วนกดเกร็งกดทับส่วนใดส่วนหนึ่งใจมันยังสิเบาได้ เฮาก็บ่จำเป็นต้องว่าสิมานั่งแต่ตอนเตรียมทำสมาธิหรอก นั่งคุยกับหมู่ ฝึกนั่งขัดเพชรไปนำ ฝึกให้มันมีความชำนาญ ว่านั่งเซามีแฮงเฮ็ดงานเมื่อยๆฝึกนั่งไปนำ ขัดสมาธิเพชรเข้าไปโลดนะ <laughs> นั่งคุยกับหมู่กันนั่งขัดสมาธิเพชรเข้าไปโลด ฝึกเพื่อให้มันเกิดความชำนาญ เพื่อให้มันนั่งให้มันมั่น ให้มันนั่งได้นาน ซะก่อนเบื้องต้นว่า โอ้ เราว่า ผมคิดบ่ถึงหม่องนี้เลยเราว่า น้อยเดียวเนาะ หลวงพ่ออาจารย์เนาะว่า เท่านั้นแหละว่าการฝึกหัดทางนอก แต่ว่าฝึกหัดทางในมันต้องอาศัยใจที่มันนิ่งสงบได้ ถ้าใจนิ่งบ่ได้สงบบ่ได้นี่ก็นั่งไว้นานด้วยกันนะ สำคัญเลยแหละนะ เดี๋ยวก็ปังง้างอยากลุกนะ เดี๋ยวก็หงุดหงิดฟุ้งซ่านรำคาญไป อยากลุกนะ ถ้าผู้เป็นสมาธิแล้วนี่ โอ้ย อยู่ในส่วนท่าลีลาการเดินคู่เหยียดเคลื่อนไหวมันก็เป็นสมาธิไปเบิด มีสติกำกับ มีสติคุ้มครองกายใจเจ้าของได้ มันก็จิตมันก็บ่ฟุ้งซ่านไปไสนะ สบาย บ่มีอิหยังหลาย การฝึกหัด การประพฤติปฏิบัติคือกัน ลางเทื่อเราอยากฝืนธรรมชาติเขา ผู้ลางคนไปปฏิบัติมันบ่อยากเฮ็ดอิหยังจั่งซี้นะ มีสำนักปฏิบัติธรรม ไปอยู่หั้นบ่ได้เฮ็ดหยัง ชามข้าวก็บ่ได้ล้าง เพิ่นสิปฏิบัติอย่างเดียวนะ สิไปนิพพานอย่างเดียว เสื้อผ้าก็บ่ได้ซัก มีแผนกซักเสื้อผ้าให้ จ่ายเงินให้เขาเป็นรายวันรายเดือนรายอาทิตย์ไป เวลาเขาก็เอามาส่งเพิ่นที่เขาปฏิบัติอย่างเดียวนะ <laughs> มันผิดธรรมชาติของคน การดำรงอยู่ของคนเนี่ยมันต้องรอบคอบ ถ้าเป็นเครื่องยนต์ก็ต้องรอบจัดนะ ต้องเฮ็ดปฏิบัติเจ้าของได้นะ เขาลืมไปว่ามันสิมุ่งไปแต่สมาธิอย่างเดียว เขาบ่คิดเห็นคำว่าสมาธินี่มันอยู่ใน ท่วงท่าลีลาคู่เหยียดเคลื่อนไหว ทุกอิริยาบถมีสติกำกับคือการ มีสมาธินะเขาบ่รู้จัก สมาธินี่คืออิหยัง สมาธิคือการตั้งมั่นละชั่วทำดีนะ <laughs> ตั้งมั่น ในคนที่ตั้งมั่นได้มันก็ต้องนิ่ง พอสมควรนะนิ่ง บ่ได้วอกแวกนะ คนที่บ่วอกแวกจิตก็บ่ส่งออก แต่คนวอกแวกจิตส่งออกฟุ้งซ่านเนี่ย การสิรวมจิตให้เป็นสมาธิมันก็ยากนะ แต่ว่าการฝึกสมาธินี่ บางทีเราหลงสนมัน คิดจั่งมีงานจั่งซี้ล่ะ เพิ่นเป็นแม่ครัว นะโอ้ย ให้ แขนปีกแขนหางนี่เด้อข้อยบ่มีเวลาปฏิบัติข้อยเฮ็ดอยู่ครัวพี้ละเพิ่นว่าพอได้บุญนำแหน่เด้อผู้ปฏิบัตินะ เพิ่นบ่รู้จักการปฏิบัตินะ เฮาสิอยู่ไส เฮาก็ปฏิบัติได้นะ ผู้ลางคนเพิ่นย้านสมาธิเพิ่นเหี่ย เสื้อผ้ามันก็บ่อยากซัก อันนั้นอันนี้มันก็บ่อยากเฮ็ดถึงเวลาก็ย่างไปนั่งสมาธิเอาโลดนะ นั่งสมาธิแล้วก็ลงมาโลดนะ มันถืกมันนั่นถืกส่วนหนึ่งส่วนน้อยๆลืมความเป็นธรรมชาติของ คนนะ ลืมความเป็นธรรมชาติของมนุษย์ การปฏิบัติดูแลตนเองนี่มันสำคัญนะ แต่การปฏิบัติดูแลตนเองคู่เหยียดเคลื่อนไหวนี่มีสติกำกับ บ่ให้มันประมาทเลินเล่อนะ หายใจเข้าก็รู้จักหายใจออกก็รู้จัก พิจารณาอยู่ นี่คือธรรมชาติโดยความเป็นจริงของผู้คนทั้งหลายต้องขวักไขว่ดิ้นรนขวนขวาย ในขณะขวักไขว่ดิ้นรนขวนขวายเกี่ยวข้องกับผู้คน โน่นนั่นนี่ ถ้ามันมีสติกำกับ มันก็บ่หลุดไป การกระทำก็บ่หลุด คำเว้าคำจาก็บ่หลุดไป แนวความคิดก็ บ่ได้หลุดไป มันก็สำบายนี่คือ เพิ่นแต่ว่าเบื้องต้นนี่เรามาฝึกกันนี่ ก็อาศัยการนั่งบ้าง การปัดกวาดบ้างนี่เราจั่งบ่มีรูปแบบ บ่มีรูปแบบคือว่าต้อง มีโยมเที่ยก็มาถามว่าที่วัดปฏิบัติปิดวาจาไหมว่าซั่น โอ้ย เจ้าอยากปิดเจ้าก็มาปิด เจ้าอยากเปิดเจ้าก็เปิดว่าซั่นดอก <laughs> คำว่า เราต้องไปฟังสำนวน ในการปฏิบัติสำรวมวาจา คือวาจากล่าวด้วยเป็นเหตุเป็นผล คือปิดนี่ปิดปากบ่ได้ไปทำบาปนะ ปากทำบาปคืออิหยัง ปากทำบาปนี่ก็คือการพูดโกหก พูดนินทา คำหยาบ ส่อเสียด เพ้อเจ้อ อยู่ในศีลข้อมุสาวาทาเวรมณี นั่น ถ้าผู้ใดไปจมปลักอยู่ในหั้นโดยการใช้คำเว้าภาษานี่ก็ จิตก็สิมีสิร่วงหล่นลงไปสู่อบาย อบายแปลว่าหยัง อบายแปลว่าความร้อนนะ ภูมิแห่งอบาย อบายภูมิ ภูมิแห่งความร้อน เกิดขึ้นจากอิหยัง เกิดขึ้นจากไฟคือโทสะ ไฟคือโมหะ ราคิไฟย้อมจิตย้อมใจให้เกิดความหลง ไฟคือความหลง ว่าเวลาเราโกรธมา ผู้ใดเคยโกรธอยู่หรอก มันร้อนส่ำใดว่าซั่นซะ <laughs> มันบ่ย้านตายพุ่นเด้ อันบุรุษมีความโกรธเพราะความแค้นนั่นว่า แต่ได้แค้นมาแล้ว โอ้ย มันโกรธแน่เนาะ แต่ได้ถูกยามศักดิ์ศรีแม่นบ่พ่อดอน อันบุรุษมีความโกรธเพราะความแค้น <laughs> ไฟมันมา บ่ธรรมดานะ นี่แหละเพิ่นจั่งว่าให้ลองเบิ่ง ให้เบิ่งจิตเบิ่งใจเจ้าของ เบิ่งระวังนะ บ่ให้มันถลำออกไปนะ จะบ่ต้อง เฮานี่มันสุดยอดในการเกิดมาเป็นมนุษย์ในยุคนี้นะ ถ้าเฮาเกิดก่อนยุคพระพุทธศาสนาสิอุบัติขึ้น เฮาสิเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นยักษ์เป็นมารอยู่ปานใดก็บ่รู้จัก พระพุทธเจ้าเพิ่นอุบัติขึ้นก่อนเฮาอุบัติเกิด เห็นบ่ เพิ่นไปค้นคว้าหาวิธีการเรียบร้อยสับเสร็จ สูตรสำเร็จมาเลยนะ เพิ่นจั่งว่าเพิ่นเป็นบุรุษที่เปิดของขว่ำให้มันหงายขึ้นนั่นนะ เพิ่นก็เอิ้นสัตว์ทั้งหลายว่า เอหิปัสสิโก เธอจงมาดูเถิด เพิ่นนะ มาเบิ่งนี่ มาเบิ่งนี่ ไปฮู้วิถีทาง กระแสสิพ้นออกจากทุกข์แล้ว นี่ บ่แม่นฮู้ซื่อๆ ข้อยปฏิบัติแบบนี้ได้แล้วนะ ข้อยวางได้แล้วนี่ มาเบิ่งนี่ เอหิปัสสิโก เธอจงมาเบิ่ง ก็บอก เอ้า นี่ศีลนี่เอาไปก่อนโลด <laughs> ศีลห้านี่เด้ บ้านเฮาน่ะมาแยกแบ่งกันคือพูดงัวนี่เด้ ศีลก็ได้ ศีลห้า ศีลของฆราวาสเพิ่นว่า ศีลของพระ ศีล227 ศีลของเณร ศีล10 เพิ่นว่าแบ่งกัน แบ่งศีลกัน คันเว้ากันได้บัดเอาศีลมาข่มกันบัด เฮ้ย ศีลห้าครบอยู่บ่เจ้า มาเถียงข่อยเด้อ ข่อยศีล227 เพิ่นเด้ เพิ่นเด้อ ศีลนี่ยังสิมาเถียงกัน <laughs> ศีลยังสิเอามาข่มกัน ศีลนี่เป็นไปเพื่อข่มกิเลส ความทะเยอทะยานอยากในจิตของใครของเรานะ ข่มไม่มองหันนะ ข่มไว้นะ ศีลห้ามันสุดยอด พระพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ก็สิมาบอกตัดเรื่องศีลห้านี่แหละ แต่ของพระนะ ของพระเพิ่นเอิ้นวินัยนะ ทั้งโลกเขาก็ยังมีเห็นบ่ บริษัทห้างร้าน องค์กรหน่วยงานต่างๆก็มีระเบียบ มีวินัย มีกฎกติกา บังคับใช้ในองค์กรในบริษัทห้างร้านเขา แต่ว่าทั้งพระเดินพระวินัย ภิกษุสงฆ์จะต้องปฏิบัติตาม มีการแก้ไข มีการไต่สวน สอบหาผู้เป็นต้นเหตุ บัญญัติไว้ บ่ให้ไปล่วงล้ำก้ำเกินอีก แต่สิ่งใดมันผิดเพี้ยนออกไป แทบจะ90 กว่าเปอร์เซ็นต์นี่ เกิดขึ้นจากการโพธนาเพ่งโทษของฆราวาสญาติโยม เห็นเราภิกษุกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ไปเฮ็ดบ่เหมาะควร เกิดความสงสัยว่ามันเป็นไปบ่ มันถูกบ่ จั่งซี้ก็นำเรื่องเหล่านั้นมาทูลกับพระพุทธเจ้า พุทธเจ้าเพิ่นได้รับเรื่องร้องเรียนแล้วเพิ่นก็ลงมาไต่สวนสืบสวน ถ้ามันผิดบ่ถูกต้องเพิ่นก็ห้ามณตรงนั้นเลย ภิกษุกลุ่มนี้เป็นต้นแบบเป็นต้นบัญญัติห้ามไว้ เนี่ย เป็นจั่งซั้นนะ เรื่องนี้พระวินัยเป็นแบบนั้น มาก็บ่เรื่องของพระภิกษุสงฆ์อาศัยฆราวาสเป็นอยู่เนาะ บิณฑบาตเลี้ยงชีพ อยู่โคนต้นไม้ ถือผ้าบังสุกุล อาศัยการเลี้ยงชีวิตเลี้ยงชีพด้วยฆราวาสบำรุงด้วยปัจจัยทั้งสี่ ปานพระพุทธเจ้าแม่นผู้ตั้งขึ้นมา ภิกษุบริษัทแรกๆก่อนบริษัทอื่นคือภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกายังเกิดขึ้นทีหลังนะ แต่พระพุทธเจ้าเป็นหน่อเนื้อแห่งสักยวงศ์ เป็นหน่อเนื้อแห่งกษัตริย์ ระเบียบนี่บ่ต้องเว้าถึงเลยละเอียดยิบนะ <laughs> เอามาใส่เล็กๆน้อยๆ ในเขขียวัตรเว้าไว้ การขบฉัน เว้าไว้ด้วยการแสดงธรรม อันใดมันถูกต้อง กินข้าวคำใหญ่บ่ได้ เคี้ยวข้าวจุบจุบจิบจิบจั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 บ เสียงมีเสียงบ่ได้เด้ <laughs> พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกไว้ การที่แสดงธรรมให้คนฟังคือกัน เพิ่นวางไปเบิดนะ ละเอียดมากเลยแหละนะ นี่คือพระวินัยของพระที่พึงปฏิบัติ เพิ่นบอกไว้เบิดแล้ว เพิ่นก็ยังมาขมวดสุดท้ายเรื่องมหาประเทศสี่กำกับไว้ อันใดควร บางอย่างเพิ่นบ่ได้ตัดไว้แต่กี้ แต่ว่าปัจจุบันมันเข้ากันกับสิ่งที่เพิ่นห้ามไว้ เพิ่นห้ามไว้ มันบ่ให้เฮ็ดจั่งซั้น เพิ่นบ่ได้เว้าไว้ แต่ว่ามันเข้ากันได้กับสิ่งที่เพิ่นอนุญาตไว้จั่งซี้ เพิ่นก็ให้อนุโลมเข้าก็หากันได้นะ อย่างเคยเว้าให้ฟัง อย่างน้ำอ้อยกับน้ำตาลจั่งซี้ แต่ก่อนมันบ่มีเด้น้ำอ้อย บ่มีเด้น้ำตาล มีแต่น้ำอ้อย คำนบน้ำอ้อย บางมาคุมื้อมีน้ำตาล เพิ่นก็จัดเข้ากับน้ำอ้อยได้นะ อย่างแปรงสีฟัน ยาสีฟันจั่งซี้ สมัยครั้งพุทธกาลบ่มี มันมีแต่ไม้สีฟัน เพิ่นเว้าไว้ในพระวินัย มาสมัยนี้ มันมียาสีฟัน มันก็จัดเข้ากันได้ ยาสีฟันบ่ต้องรับประเคน บ่ต้องแปรงสีฟัน บ่ต้องรับประเคนจั่งซี้เป็นต้นนะ นี่คือมหาประเทศสี่สิมาคอยกำกับให้พระวินัย พระวินัยนี่บ่ได้เป็นไปเพื่ออันตรายความเป็นอยู่ทำลายพระสงฆ์ได้ พระวินัยนี่เป็นไปเพื่อปกป้องดูแลพระสงฆ์ให้อยู่อย่างสะอาดสะอ้าน กายสะอาดใจสะอาด เป็นหยังจึงมีพระวินัยกำกับไว้ ของเฮาอาศัยญาติโยมเลี้ยงชีพ เรื่องปัจจัยสี่ เฮาก็ต้องเฮ็ดบ่ให้เขาเสียจิตใจ จิตใจเขาบ่ให้เขาเศร้าหมองเวลาเห็นพระเฮ็ดบ่ดีบ่งาม เพิ่นเรียกว่าสำรวมกาย สำรวมวาจา สำรวมใจ เนี่ย เพิ่นอยากให้เฮาสำรวมระมัดระวัง ไปทั้งเรื่องห่มผ้ามันนะ <laughs> ห่มผ้าห่มแพร ห่มพระมหาเถระเพิ่นไปพักอยู่อาวาสอื่น รุ่งอรุณมายามพระสงฆ์สิบิณฑบาต เพิ่นนึกถึงพระอยู่วัดเพิ่น โอ้ บุตรเราจะห่มผ้าเป็นปริมณฑลออกบิณฑบาตบ่น้อ จะห่มผ้าได้เป็นปริมณฑลบ่น้อ คำว่าปริมณฑลนี่ก็คือห่มผ้า อยู่ชายสบงชายจีวรอยู่เคิ่งแข้งอะนะ ห่มเป็นตะเบิงอะนะ บ่แม่นอุยุอะยะผ่านหน้าผ่านหลัง ได้ก็แล้วไปได้ นี่ในหลักของพุทธศาสนา การบำรุงรักษาจิตใจเฮานะ เพิ่นเรียกว่าพระเณรผู้บวชมาในพุทธศาสนา จะตอบแทนข้าวน้ำท่ามปลาญาติโยมได้ก็คือ ยิ่ง ปฏิบัติเขารีบเร่งปฏิบัติเขาในหลักพุทธศาสนา เพิ่นยังว่า บวชมาแล้ว ให้รีบสึก รีบสึกคือหยังรีบสึกคือศึกษาประพฤติปฏิบัติ ศึกษาขนบธรรมเนียมความเป็นอยู่ของพระสงฆ์องค์เณรเฮาเนี่ย และวิธีบอกกล่าวกันก็บอกสอนอย่าให้เขางมงายนะ คือหลวงพ่อบอกสอนมาอยู่นี่ตลอด20ปีนี่20กว่าปีให้เฮาละออกจากความงมงาย ให้เฮามีสติปัญญาได้บ่แม่นสอนซื่อๆพาเฮ็ดพร้อมนะ ละออกจากสิ่งที่เป็นอบายมุขละออกจากสิ่งที่มันเป็นสิ่งงมงาย สิ่งงมงายก็คือเฮ็ดแล้ว มันบ่เกิดสติปัญญานะ เฮาจะได้ยินคำว่าไสยศาสตร์ ไสยะคือการหลับไหลนะ ศาสตร์แห่งการหลับไหลคือพิธีรีตองต่างๆเห็นบ่ หรือเฮาไปไหว้ยาปู่จังซี่ พอไปไหว้แล้วก็คิดแต่ว่ามันสิ ได้สมดังปรารถนาเจ้าของอ่อนวอนนั่นนะคิดเท่านั้นนะ สิคิดไปเฮ็ดทางหน้าไปบ่มีนั่นนะ สติปัญญามันจบไปอยู่หั่น คือเราพราหมณ์ทั้งหลายเห็นบ่ เวลาเขา มีพิธีกรรมบวงสรวงบูชาเขาโอ้เฮ็ดพิธียิ่งใหญ่คือหยัง คนก็เลยไปจบอยู่หั่น ศาสตร์แห่งความหลับไหล แต่พุทธศาสนามันเป็นศาสนาแห่งปัญญา เป็นหลักแห่งเหตุผล เป็นหลักแห่งปัญญานะ พัฒนาปัญญาของคนมาแต่ก็ พระพุทธเจ้าเพิ่นก็มองเห็นว่า มนุษย์นี่คือมันพัฒนาได้นะ อย่างเราพัฒนาขึ้นมาเห็นบ่ เรื่องของโลกเรื่องของการดำรงชีพเรื่องของการเป็นอยู่พัฒนามันเป็นลำดับลำดับลำดับมา บ่ว่าเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือ เครื่องการทำเกษตรเครื่องอำนวยความสะดวกทุกสิ่งทุกอย่างพัฒนามาเป็นลำดับลำดับแล้วก็สิบ่หยุดอยู่ส่ำนี้ ก็สิพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไป แต่ว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นเอา จริตนิสัยของเรามาพัฒนาให้มันเป็นคนดีอยู่ในคลองแห่งศีลแห่งธรรมบาด บ่คือทั้งโลก ทั้งโลกก็พัฒนาแต่ให้คนเก่ง มีแต่คนเก่งเด้ ฉ้อฉลโกงกันอยู่คู่มื้อมีแต่คนเก่ง ชกต่อยทะเลาะวิวาทชกต่อยตีฟันลั่นแทงมีแต่คนเก่งนะ แต่ว่าบ่แม่นคนดีนะ เพิ่นยังว่าเมื่อมันมีความเก่งแล้วบ่มีความดีกำกับมันก็เสร็จเท่านั้นแหล้วบาด จิตใจของสรรพสัตว์บ่ว่าคนว่าสัตว์ชนิดอื่นมันมีความโกรธเกิดขึ้นได้ง่าย เห็นบ่หมาจะฮ้าย เห็นบ่ควายจะฮ้าย กระทิงป่าจะฮ้ายอันนี้ ช้างโกรธจั่งซี้เห็นบ่โอ้ยจับคนเหวี่ยงหน้าเหวี่ยงหลัง เท้ากระทืบกักเลือดตายมันก็ช้างโกรธมาเป็นจั่งซั้น บ่ว่าแต่คนโกรธเด้ สัตว์อื่นก็มีความโกรธได้เบิดนะ มันนอนอยู่ดีๆลองไปย่างเหยียบมันบางทีเราหมาป่ามันกัดเอาโลดนะมันโกรธมันเด้กำลังหลับไหลฝันเคลิ้มอยู่อิหยังมาเหยียบมันก็ใส่เอาโลดนะมันโกรธ คนก็คือกันถ้าโกรธมาแล้วโอ้ แฮ่งฟัดรัดเหวี่ยงได้มากกว่าสัตว์อย่างอื่นพู้นนะ บ่ธรรมดานะ ไฟแห่งความละโมบโลภมาก ไฟแห่งความโกรธ บ่ธรรมดาเด้ อันสตรีมีกำลังเพราะความโกรธนะ มีกำลังเลยถ้าได้โกรธมามันยิ่งนี่ยังเจ้านั่น <laughs> เป็นว่าบ่ดอนแต่จะหายมาอันสตรีมีกำลังเพราะความโกรธ บุรุษไสมีกำลังเพราะความแค้นสิว่าจังได๋ มันจังซั่น พิจารณาเบิ่งเห็นจังว่าฝึกให้เจ้าของ ฝึกไปให้มันเข้าธรรมชาติของมันเรื่องสมาธิให้รู้จัก เบิ่งลมหายใจอย่าไปหลงตำราอย่าไปบ้าอาจารย์อย่าไปเฮ้อแล่นไปอยู่หั่นอยู่นี่ ในยุคสมัยที่ประชาสัมพันธ์ โฆษณาประชาสัมพันธ์ออกหน้าได้คู่มื้อ ก็มีเบิด บริษัท รับจ้างทำเพจโฆษณาวัดประชาสัมพันธ์วัด มีหน่วยงานเฮ็ดเพจเฮ็ดหยังเข้าไปไลฟ์ไปสด เติมเข้าไปให้นะ ถ้าสิเว้าธรรมะเรียวๆคนบ่จะฟังนะคือหนังสือพระไตรปิฎก คือเฮานั่งบอกกันนี่ล่ะ ผู้สอนเบิ่งลมหายใจอานาปานสติสอนหมู่ไลฟ์สดบอกหมู่จักเจ้าของเบิ่งบ่เบิ่งว่าล่ะถ้ามันเบิ่งสิไปนั่งแทะผู้นั้นเถียงผู้นี้บ่ถ้ามันเบิ่งนะ แม่นบ่ พิจารณาเบิ่ง คือเฮาสอนกันเฮาสอนแล้วเฮาฝึกได้เด้เฮาจั่งสอนคน ฝึกได้เข้าใจได้ เห็นอานิสงส์ของความอดทนเห็นอานิสงส์ของการเจริญสมาธิเห็นอานิสงส์ของการทำความเพียรศีลสมาธิปัญญา มันหนีบ่ได้เด้มันวางฐานไว้แล้วเด้สิไปศีลบ่บริสุทธิ์สมาธิมันก็เป็นสมาธิแมวสมาธิโจรไปซั่นแหละ มือปืนมันก็มีสมาธิเด้มันตั้งมั่นเพื่อสิฆ่าคน เพื่อจะได้เงินค่าจ้างมา แมวมันนิ่ง จอบหมอบเพื่อสิจับหนูเห็นบ่ สมาธิแบบนั้น มันบ่เกิดประโยชน์ สมาธิแบบเฮาฝึกหัดตามคำสอนของพระพุทธเจ้า คือสมาธิของการตั้งมั่น ละบาป ละหม่องใดละบาป ละทางกายเฮา ละทางวาจาเฮา ละทางจิตใจเฮานี่ เฮาสิเดินสิทำโน่นนี่อยู่กับพิจารณา กวาดใบไม้อยู่กับเบิ่ง ได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้า กวาดไปเห็นใบไม้อ่อนหล่น เห็นใบไม้แก่หล่น เห็นใบไม้แห้งหล่น คิดนอกมาเบิ่งคนไป เบิ่งสัตว์ เด็กน้อยก็ตาย ผู้ใหญ่ก็ตาย ผู้เฒ่าก็ตาย ก็บ่ต่างกันจากใบไม้ ใบอ่อนก็หล่น ใบแก่ก็หล่น ใบแห้งก็หล่นนั่นนะ คิดมาจั่งซั้นก็น้อมมาถึงบทอนิจจังทุกขังอนัตตา สรรพสัตว์สรรพสิ่งบนโลกนี่บ่มีอิหยังเที่ยงแท้แน่นอน นั่น ได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้าเด้บัด กวาดใบไม้ไปก็ได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้า ทำโน่นนี่ไปก็ได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้า เบิ่งหันเข้ามาหาความเปลี่ยนแปลงในธาตุขันธ์เจ้าของมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย ยิ่งโดยเฉพาะสภาพจิตใจเฮามันบ่แม่นธรรมดา นี่เฮาปล่อยจิตเฮามันถูกอารมณ์กระชากลากดึงไปซื่อๆ โอ้ย มันอยากเอาเฮาไปทางใดก็ไป มันไปทำระยำตำบอนกับจิตดวงนี่จนชอกช้ำเจ็บปวดส่ำใด อารมณ์มันดึงไป เพิ่นจึงว่าแยกให้มันออกได้ สิ่งที่มันผ่านมา ทั้งหูได้ยิน ทั้งตาเห็น สัญญาจำ มันมักจำตั้งแต่เรื่องความเจ็บปวดเด้ สัญญาม่วนนี่ บ่คือสัญญาของอริยเจ้าเด้ มันมักจำแต่เรื่องความเจ็บปวด มักจำแต่เรื่องความทุกข์ มักจำแต่เรื่องเขาเว้าบ่ดีให้เจ้าของ จำแล้วก็ทุกข์ บาดเกิดความอาฆาตมาดร้ายกันขึ้นมา สักมื้อเถอะ สิเป็นวันของกู เพิ่นว่าว่าจั่งซั้นนะ <laughs> นะ ในทางพุทธศาสนาเป็นจั่งซั้น เป็นจั่งใดเห็นโทษมวลหมู่นี้ชัดเจนมาก จักสิไปสอนกันหม่องใด ก็สอนกันหม่องนี้แหละ หม่องก็ทำพิธีรีตองนั่น มันมีหลายแล้วนะ <laughs> บ่ต้องไปอ่านหยังมากมายนะ เฮาเป็นไก่ป่า เฮาก็วางมีลายแบบไก่ป่านะ สิให้ไก่ป่าเป็นไก่บ้าน มันก็ตายถิ่มเลย แม่นบ่พ่อดอน <laughs> สิหากินกุมปากบ่ อ้าว เว้าสู่ฟังไปซั่นละ